สวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิวระหว่าง MatePad Pro 12.2 ปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ กับ iPad Pro M4 11 นิ้ว ตัวนี้เทคโนโลยีจอแบบกันแสงสะท้อนเหมือนกันนะครับ ปกติเราจะรีวิวแท็บ Android กับแท็บของ Apple ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยในปีนี้ผมว่า Huawei เขาทำออกมาได้ดีมากจริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาว่ากันตามเนื้อผ้านะครับในหลาย ๆ สัดส่วนเลย เพราะว่า 2 รุ่นนี้การใช้งานมันแตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เหมือนโน้ตบุ๊กใช้ WPS Office เนี่ยเราก็เลือก MatePad ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้พวก AutoCAD นะครับออกแบบหรือแม้กระทั่งทำคอนเทนต์ตัดต่อแบบเวอร์ชันที่ final ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็น iPad แทนใช่ไหมแต่มันจะมีจุดที่มันใช้ร่วมกันได้ อย่างเช่นมัลติมีเดียนะครับเล่น Facebook เล่นอะไรพวกนี้เราจะไปแยกย่อยกันว่าแอปมันเล่นเป็นยังไงนะครับแล้วก็ใช้งานต่างๆเนี่ยมันต่างกันยังไง ซึ่งราคามันค่อนข้างจะแตกต่างกัน อันนี้ผมตั้งใจเอามาชนเลยนะครับเพราะว่า iPad ถ้าจะครบเซตเนี่ยราคาเยอะมากนะครับเพราะว่าตัวของเขาบวกจอของเขาแล้วก็ความจุต้องซื้อปากกาแยกแล้วก็คีย์บอร์ดแต่ถ้าเป็น MatePad Pro เนี่ยเขาก็จะมีมาให้ครบเซตนะครับถ้าเป็นซื้อช่วงโปรโมชั่นเนาะก็จะให้ของมาหมดเลยนะครับมันก็จะมีดีมีเสียต่างกัน เรามาเริ่มที่ตัวคีย์บอร์ดครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับตัว MatePad Pro 12.2 เนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับคือน้ำหนักเพียง 420 กรัมเท่านั้น ส่วน iPad เนี่ยจะเป็น Magic Keyboard นะ 665 กรัมนะซึ่งถ้าติดตั้งแบบเต็มรูปแบบเนี่ย iPad เนี่ยจะค่อนข้างหนักและ tough แต่ว่ามันก็จะดูแข็งแรงมากตัว Mate เนี่ยมันจะดูเบากว่านะครับแต่ก็แข็งแรงเหมือนกันจะแน่นๆเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยวัสดุที่เราจับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบโลหะใช่ไหมเนี่ยเหมือนโลหะเหมือนพวกเราจับ Mac อะคีย์บอร์ด Mac ตัวนี้นะครับมันจะเป็นนุ่มๆเหมือนโมจิเลยนะครับมันจะมี feel แบบนุ่มมากถ้าเราเอามือแบบเนี่ยไปวางเนี่ยผมจะชอบของหัวเว่ยมากกว่า แต่ว่าไอ้ตัว trackpad เนี่ยตัวหัวเว่ยจะใหญ่กว่าใช่ไหมใช้ 3 นิ้วอะไรได้เหมือนกันนะแล้วก็ feeling การ touch อะครับผมจะชอบของตัว iPad มากกว่าของ Magic Keyboard อะมันจะเหมือนเรากดของ Mac เลย มันจะเสียงไม่ดังและมันจะกึกแบบแน่นหนึบนะครับหัวเว่ยเนี่ยมันจะแบบเนี่ย มันจะเป็นกึกกึกเหมือนเรากดคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊ก ถ้าอย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมจะชอบคีย์บอร์ดของตัว MacBook อยู่แล้ว แล้วก็ feeling การสัมผัสอะครับ อันนี้ผมชอบการจับการกดนะ มันจะเหมือน Mac นะครับ แล้วมันจะหนึบแน่นใช่ไหม แต่ feeling การถูอ่ะ ไอเนี่ยจะดีกว่า คือมันจะนุ่มๆครับ เหมือนขนมโมจิ ผมว่า gen เนี้ยหัวเว่ยทำมาดีจริง ผมต้องยอมเลยคีย์บอร์ดอ่ะ ส่วนการเปิดนะครับ อันนี้ผมปิดด้วยกันทั้งคู่นะ การเปิดเนี่ย MatePad เนี่ยมันจะดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวของ Magic เนี่ยพอมันดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้มือเดียวเนี่ยเปิดได้นะครับ มันจะต้องมาจับตรงนี้ก่อน แล้วก็ ดึงมาตรงนี้ แต่ว่าเราใช้มือเดียวในการโยกได้แบบนี้ ตอนเนี้ยที่มันติดแม่เหล็กเนี่ย มันจะต้องใช้มือดันมาก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยปรับองศา ตัวองศาเนี่ย Magic Keyboard ของ iPad จะทำได้ดีกว่า อันนี้ผมอ้างอิงตามความสูงของผมนะ ตอนที่ผมเล่นอย่างเงี้ย มัน slope ได้องศากว่า เห็นไหมว่ามัน slope ได้ดีกว่าหน่อยหนึ่ง ตัว Mate เนี่ยมันจะปรับได้ 2 ระดับเห็นไหมตรงนี้กับตรงนี้ มันจะหยุดตรงไหนมันก็หยุดเห็นไหมเนี่ยมันหยุดตรงไหนก็หยุด ตัวของ iPad ก็ดีครับ มันก็จะหยุดอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะเหนียวมาก ผมว่า feel อ่ะไอตัวเนี้ยมันเหมือน Mac อ่ะ feel มันดีกว่า คือแบบกดอย่างเงี้ย แต่เนี่ยคือมันจะแข็งแรงเลยแต่ความสะดวกอ่ะ Mate มันจะได้สะดวกกว่าครับ มันเป็นรุ่นใหม่อ่ะ มันออกแบบมาเขาต้องเข้าใจอ่ะ เนี่ยเวลามันทำอย่างเงี้ยมันสะดวก ตัวปากกาครับสามารถที่จะยึดติดได้เหมือนกัน ผมว่าพอๆกันเลยนะครับตัวปากกา แต่ว่าของ iPad เนี่ยเวลาเรามันเก็บมันจะเก็บแบบนี้ ซึ่งมันก็จะหนาประมาณนี้เนาะแล้วก็จะปากกามันจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะหลุดได้ของ Mate เนี่ยด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างที่บอก มันก็จะทำได้ดีกว่า อย่างเช่นนี่ปากกาเก็บตรงนี้ มันก็จะชาร์จไปด้วยได้นะครับเนี่ยปากกาเก็บมันก็จะชาร์จไปด้วย แล้วมันก็จะเก็บอยู่ในนี้ ขนาดเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ปากกาเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นนะอ่ะเนี่ยปากกาค่อนข้างแน่นนะครับ ตัว iPad เนี่ยมันเก็บไม่ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนสะดวกนะครับ อย่างที่บอกอะออกแบบมาใหม่ย่อมดีกว่าเสมอนะครับ คือผมว่า gen นี้มันทำมาดีจริงๆนะ ทั้งคีย์บอร์ดเนี่ยมันเป็นพวกเรซินนะครับ แล้วมันก็เป็นมิตรต่อผิวด้วยเนาะ แล้วก็เป็นมาตรฐาน SGS แต่ตัวนี้จะเป็นโลหะของเขาก็ทนทานดีแหละ แต่มันก็คนละแบบกันนะ แล้วก็การชาร์จคีย์บอร์ดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องชาร์จคีย์บอร์ดนะครับ แต่ของ Magic Keyboard เนี่ยมันจะต้องชาร์จคีย์บอร์ดเนาะ เนี่ยมันจะต้องเสียบแท่นชาร์จตรงนี้นะครับในการชาร์จคีย์บอร์ด แต่คีย์บอร์ดเนี่ยเขามีไฟนะ สรุปคร่าวๆตัวคีย์บอร์ดเนี่ยหัวเว่ยเนี่ยเขาจะใช้วัสดุแบบนุ่มนุ่มนิ่มเหมือนโมจิเลย แต่ถ้าเป็นการกดอ่ะผมจะชอบของ Magic Keyboard มากกว่า ถ้าเป็นการแบบพับเก็บพวกเนี้ยหัวเว่ยจะทำได้ดีกว่าเลย ง่ายแล้วก็พอดีนิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ คือผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ไง คือมันดีมากแต่รีวิวผมก็อวยมันแล้ว แต่ตัวนี้นะครับมันจะต้องใช้แรงนิดนึงแต่มันก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็องศาเนี่ยจะดีกว่า มันจะเหมาะกับส่วนสูงของผมมากกว่า แต่เนี่ยมันก็ได้หน้าจอที่ใหญ่กว่า พอหน้าจอใหญ่กว่า บางทีมันไม่ต้องอาศัยองศาเยอะ มันเห็นการพิมพ์นะครับ ตัว MatePad เนี่ยจะเหมือนโน้ตบุ๊กเลยแบบดีๆ ส่วน Magic เนี่ยจะเป็นแบบก็แก๊กนิดนึงแต่มันจะแน่น ไอตัวเนี่ยจะเหมือนเราใช้โน้ตบุ๊กเลย มันจะมีความนุ่มหนึบนิดๆ trackpad เนี่ยใช้ง่ายเหมือนกัน มีคีย์ลัดเหมือนโน้ตบุ๊กนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็คีย์ด้านบนอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัว Magic Keyboard เนี่ยก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าลดแสงหน้าจอเพิ่มแสงหน้าจอได้เลย feeling การใช้อ่ะของ Mate อ่ะมันจะเหมือนคอมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเหมือน Mac นะครับ iPad เนี่ยเหมือน Mac ก็คือกดเพิ่มกดเสียงไม่ต้องมากดฟังก์ชัน แล้วแต่คนถนัดอันนี้แล้วแต่คนถนัด ส่วนเรื่องปากกาที่เก็บปากกาเนี่ยต้องให้หัวเว่ยจริงคือเคสมันออกแบบมาเก็บปากกาแล้วไม่หายเวลาเราแบบจับมาใช้ ซึ่งจากที่ผมใช้มานะครับส่วนตัวเลย เวลามันเก็บปากกาข้างในอ่ะมันหยิบจับไปไหนมันไม่หาย iPad อ่ะเมื่อกี้ที่ผมเดินลงไปเอาเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะปากกามันหล่นอยู่ข้างล่าง เดินลงไปเอาปากกาเนี่ย อันนี้คือเรื่องจริง ต่อไปเป็นเรื่องของหน้าจอครับ หน้าจอของ Huawei MatePad Pro 12.2 เนี่ย มาพร้อม TANDEM OLED ครับ PaperMatte ลดแสงสะท้อนนะ ซึ่งตัว iPad Pro M4 เนี่ยก็ TANDEM OLED เหมือนกัน เป็น Nano Texture Glass รองรับ HDR รายละเอียดจะดีกว่าเมื่อตอนแบบเล่นไฟล์ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันดีกว่ายังไงนะครับ แต่ตัวนี้จะกันแสงสะท้อนได้ดีกว่า ความละเอียดเนี่ย MatePad อยู่ที่ 2,800 คูณ 1,840 นะครับ iPad Pro อยู่ที่ 2,420 คูณ 1668 ซึ่งจริงๆ มันละเอียดด้วยกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ค่า P3 Y gamut อะไรพวกเนี้ยจะคล้ายๆกันนะครับ คือสีตรงเหมือนกัน แล้วก็ค่า Delta E เนี่ยจะต่ำกว่า 1 คือก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่สัดส่วนหน้าจอเนี่ยของ MatePad เนี่ยจะบางมาก คุณผู้ชมดูเนี่ย 92%นะครับ บางที่สุดในจอเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นจอ 13 ขึ้นไปก็จะเป็น MatePad ตัว 13 มาบางสุด อันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 84.5 MatePad ก็จะบางกว่า ส่วน MatePad เนี่ยก็จะเป็นจอ PaperMatte มาเลยนะครับ คือเวลาเขียนมันจะเหมือนกระดาษนะครับ แล้วก็หัวปากกาจะเปลี่ยนได้ 2 อัน จะเขียนเหมือนปากกาหรือเขียนเหมือนกระดาษ จะหนืดน้อยหนืดมากจัดได้นะครับ แล้วก็ gen เนี้ยเขาทำปากกามาได้ใกล้เคียง iPad ซึ่ง 2 ปีที่แล้วผมยังบอกได้ว่าได้ 80%นะครับ แต่ปีที่แล้วนะครับ MatePad ทำปากกามาค่อนข้างใกล้เคียงมากคือแทบแยกไม่ออก ผมให้ทีมงานเล่นก็แยกไม่ออกนะครับ ปากกามันลื่นเหมือนกันเลย แต่ว่าปากกาของ iPad อ่ะจะมีฟีเจอร์มากกว่านะครับในการเซตส่วน iPad Pro M4 เนี่ยก็จะเป็นจอที่มันเป็น Nano Texture Glass นะครับเฉพาะรุ่นสูงเลยก็คือต้องเพิ่มเงินอ่ะก็ถ้าพูดถึง budget อะหัวเว่ยได้ budget ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เรามาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอของ MatePad เนี่ยใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เวลาดูเนื้อหามันจะสะท้อนแสงน้อยกว่า อย่างเช่นถ้าเราเอาไฟมาเปิดไฟแฟลชมาเปิด หรือว่าเรามีไฟกริดอย่างเงี้ยเราหันไปดูเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเงามาสะท้อนจอครับ แต่ตัวของ iPad เนี่ยจะมีอยู่ ต่อให้มันเป็นจอด้านอย่างนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ แล้วก็เวลาเราเล่นเนื้อหาเนี่ย MatePad จะมีความสว่างกว่านะครับ พวกเงาหรือส่วนมืดเนี่ย MatePad มันจะขุดแสงขึ้นมาเลย มันดู color กว่า สีสดกว่านะครับ จอ iPad Pro เนี่ยจะคงความกลางนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรก็ตาม ดูหนังดูอะไร คือมันจะเป็นค่ามาตรฐานมันเลยนะครับ อย่างที่บอกเวลาเราไปดูจอของแบรนด์ Samsung หรือ AMOLED อะไรพวกนี้นะครับ เวลาเราดูหนังมันจะเร่งสีสันมิติใช่ไหมแต่พอเราไปดูภาพมันก็จะปรับมาเป็นการดูภาพ จอของ MatePad เนี่ยจะเป็นอย่างนั้น เวลาเราดูหนังดูอะไรครับ มันก็จะเร่งสี แต่ว่าเราดูภาพมันก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ Adaptive ของมันเอง คือจอมันตรงทั้งคู่ แล้วถ้าเป็นป้องกันแสงสะท้อนนะครับ หรือการอ่านดูวิดีโอกลางแจ้งและในร่มเนี่ย จอของ MatePad เนี่ยกันแสงสะท้อนได้ดีกว่า iPad Pro นิดหน่อยนะครับ ตามที่ตาเห็นนะ เอาง่ายๆว่าจอ Mate อะสว่างกว่า สะท้อนน้อยกว่า แต่จอของ iPad เนี่ยมันจะสีตรงอย่างเดียว จากการที่ผมวัดเองนะครับ ความสว่างของ MatePad Pro 12.2 เนี่ยอยู่ที่ 1,140 nit ในการใช้งานปกติทั่วไป ส่วน iPad เนี่ยจะอยู่ 1,093 nit MatePad มันจะสว่างกว่านิดนึงนะครับ ส่วนการดูหนังหรือว่าดูคอนเทนต์เนี่ยสีของ MatePad อะจะสวยครับ แต่เมื่อไหร่ที่มีคอนเทนต์ HDR นะครับ iPad Pro M4 ครับ จะทำ texture ได้ดีกว่า อย่างเช่นพวกคอนเทนต์ HDR ง่ายๆ ตาม YouTube ที่เราเปิดอะพวกแสงสีขาวที่มันมีไฮไลท์ขนนกขนอะไรอย่างเงี้ยตัวจอ Tandem ของ iPad เนี่ยมันแสดงผล HDR ได้ดีกว่านะครับ ถ้าเราจะเอาแบบการแสดงผลแบบเต็มที่เลยนะ แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดฟีเจอร์ HDR หรือดู YouTube HDR บ่อยๆนะครับ ดูคอนเทนต์ทั่วไปเนี่ย MatePad มันก็ปกติทั่วไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการสุดเนี่ยจอของ iPad เนี่ยมันรองรับได้ดีกว่านะครับ และถ้าเกิดเอาเป็นการเขียนนะ เอาปากกาเนี่ยเขียนลงไป คือตัว iPad อ่ะมันดีครับ มันก็คล้ายๆกับเขียนกระดาษนะครับ คือเหมือนเขียนกระดาษเลยอะตัว MatePad อะจะรู้สึกเขียนได้ดีกว่า ความรู้สึกนะ feeling การเขียนนะครับ แล้วก็ป้องกันประกายไฟได้ดีกว่านะครับ พวกแสงสะท้อน LED นะครับ มันก็จะเป็นดวงๆ แต่จอ PaperMatte เนี่ยมันจะกระจายแสงโดนหน้าจอแล้วมันจะเป็นฟุ้งๆลางๆนะครับ ส่วนการแสดงผลอันนี้ ต้องยอม iPad ครับ iPad จะแสดงผลพวกฟีเจอร์ HDR ได้ดีกว่า นี่ยังไม่รวมถึงพวกแอปพลิเคชัน พวก Netflix อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดู Dolby Vision หรือ HDR นะครับ จอ iPad มันจะแสดงผลได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูคอนเทนต์ทั่วไป คุณใช้มัลติมีเดียทั่วไป แล้วคุณต้องการ budget ที่ดี จอ MatePad ก็จะดีมากในราคาเท่านี้แล้ว สรุปทั้งคู่ดีมาก แล้วก็ความเที่ยงตรงค่า Delta E ก็น้อยกว่า 1 กันแสงสะท้อนได้ดี แล้วก็พวกรอยนิ้วมือเนี่ยมันจะ clean เลยเห็นไหมคุณจะไม่ค่อยเห็นรอยนิ้วมือเลยนะครับ clean clean เลย อย่างหนึ่งคือจอ iPad เนี่ยด้านข้างมันจะเป็นขอบเงา มันทำให้รู้สึกว่ารำคาญตาเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยเวลาเราใช้บางทีมันจะสะท้อนแสงตรงนี้เห็นไหมแต่ของ Mate เนี่ยมันด้านหมดเลยเพราะมันครอบเต็มหมด ส่วนการ soft ตาเนี่ยของ MatePad เนี่ยเขาจะ soft ที่ 2777 เฮิร์ตซ์นี่คือวัดมาแล้ว แต่จริงๆเขาเคลมที่ 2880 นะครับ ก็ให้มาดีมากแล้วก็ soft ตานะครับ ส่วน iPad Pro OLED เนี่ยมันจะใช้เทคโนโลยี DC dimming แล้วก็รวมเป็น Hybrid dimming คือเขาจะใช้วิธีการหรี่แสงแบบปรับตามแรงดันอะมันไม่ต้องมาสลับเปิดปิดพิกเซลรัวๆแบบ PWM มันทำให้การ soft ตาของ iPad อะต่อให้มันไม่ได้แบบ PWM เยอะ แต่มันก็ soft ตา เพราะมันใช้ True Tone ช่วยด้วยนะครับ อันนี้คุณก็ใช้โหมด soft ตาช่วยด้วยนะ เพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยก็จะมี TV Lens รองรับการ soft ตาอะไรต่างๆนานาคือเอาง่ายๆ soft ตา soft ทั้งคู่ soft มากๆทั้งคู่ คือถ้าไม่ได้ไปนั่งทำงานยาวจริงๆอ่ะมัน soft ตาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องจุดเด่นของแต่ละอันก่อน ผมขอเริ่มที่ MatePad ก่อน ตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆ เรื่อง WPS Office คือมันเป็นแท็บเล็ตตัวแรกในตลาดที่สามารถที่จะใช้ได้เหมือน PC แล้วมันก็ใช้พวก Word Excel PowerPoint อ่ะ port จาก PC หรือ port จากตัวมันเข้า PC ได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก iPad หรือแท็บเล็ตทั่วไป พวกนี้เขาจะใช้ WPS เวอร์ชัน Mobile เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เก่ง มันก็จะไม่ดีเท่าเวอร์ชัน PC level เหมือน MatePad คืออย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานด้านเอกสารนะครับที่ส่งต่อได้ร่วมกับ Windows MatePad จะเก่งกว่า iPad ทันที เพราะมันจะ PC Like เลยมันจะเหมือนเลย ใช้สูตรรวม Excel นะครับ Pivot Table ใช้ได้นะครับ ใช้สรุปข้อมูลกราฟแท่งเส้นหรือวงกลมได้เหมือนกันเหมือน Excel บน PC เลยนะครับ เปิดไฟล์ CSV นะครับใน PC เปิดไฟล์ XLSX เปิดได้ PowerPoint เนี่ยไม่ต่างจากใน PC นะครับ ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ สามารถนำตัวไฟล์ PPT เนี่ยมาเปิดได้เลย ไม่ต้องแก้รูปแบบอะไรเลยครับ แต่ฟอนต์เนี่ยต้องโหลดแล้วหาเพิ่ม ถ้ามันเป็นภาษาต่างดาวเนี่ยเราก็แค่หาฟอนต์มาลง แต่ก็ลงง่ายนะครับ แล้วก็ด้วย Harmony OS ตัวใหม่เนี่ยเวลามันเปิดไฟล์ที่เป็นแบบ Excel เป็นล้านๆแถว มันใช้เวลาประมาณ 3 นาที Harmony OS ตัวใหม่เนี่ยมันจะใช้งานหลายหน้าต่างพร้อมกันได้ดี ซึ่ง iPad ก็ใช้ได้ 3 หน้าต่างอ่ะแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราพูดถึงก่อนว่ามันใช้ได้ดี แล้วก็ตัวพวก PWS อย่างที่เราได้รีวิวไปอ่ะมันทำได้เหมือนในคอมนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆอ่ะอย่างเช่นพวก PowerPoint มันก็มีติดแท็กได้แก้ไขตามได้นะครับ หรือแม้กระทั่งตัว Excel ที่มีฟังก์ชันฟีเจอร์คือเทียบเท่าเลยเหมือนกันนะครับ ใช้งานฟังก์ชันหนักๆ หลักๆ ได้หมด interface ของ Word เนี่ยเอกสารของเขาเนี่ยก็จะเป็น interface เหมือนเดสก์ท็อปเลยนะครับ จัดสไตล์คอลัมน์ section นะครับ TOC Footnote ครบนะครับ มีแบบ mobile ปรับได้เฉพาะตรงๆ ถ้าเป็นแบบ mobile ที่ใช้ได้ iPad เนี่ย มันก็จะได้แค่ปรับเฉพาะตรงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีสร้างสารบัญอัตโนมัตินะครับ ไม่มี section break ขั้นสูงนะครับ ตัว Mail Merge เนี่ยมีสำหรับจดหมายเวียนนะครับ ไม่มีในเวอร์ชัน mobile นะครับ แล้วก็วัตถุขั้นสูงเนี่ยสามารถแทรกสมการแผนภูมิ OLE นะครับ รูปทรงหลากหลาย แต่ mobile เนี่ยจะแทรกสมการไม่ได้ ส่วน Excel เนี่ยก็อย่างที่บอก Pivot Table นะครับ Advanced Formula นะครับ รองรับสูตรทุกชนิด มี IF ทำฟังก์ชัน เครื่องมือทุกอย่างนะครับ Data Tools มี Macro ครบนะครับ แล้วก็ PowerPoint เนี่ยแก้ไขสไลด์ Master ได้หมด คือเป็นว่า WPS PC Level คือตอนนี้มันทำได้ดีที่สุดละ ใน MatePad มันเป็นตัวเดียวแล้วที่ทำได้อะความสามารถ iPad ครับ iPad เนี่ยความสามารถคือแอปพลิเคชันจะมาไวมากๆนะครับ แอปตัดต่อพวกนี้แล้วชิปมันแรงครับ มันตัดต่อเร็วมากระดับหนึ่งเลย หรือเวลาเรา Export งานออกมันก็จะ render ได้เร็วนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดต่อได้ระดับเบื้องต้นเท่านั้นของ MatePad นะครับ จริงๆแล้วมันจะมี Petal Video Petal อยู่ไว้ตัดต่อของ Petal เขาก็ทำมาดีมันก็ได้หลาย layer ผมก็ลองแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบแอปที่มันเข้ากันได้แบบ Luma มาก่อนนะครับหรือ Final Cut Pro บน iPad อะไรพวกนี้มันจะตัดต่อได้ เอาเป็นว่า iPad เนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานด้าน Creative อะหรือการตัดต่อที่หนักกว่า iPad มันสามารถทำแทน Mac ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนหัวเว่ยเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่เวลาเราโหลดแอปอะไรพวกนี้มันก็จะสู้ iPad พวกนี้ไม่ได้ การเล่นแอปเนี่ย iPad ก็จะเหนือกว่านะครับ การเล่นแอปพวกนี้นะแอปเฉพาะทางอย่างตัดต่อแต่งรูปอะไรเงี้ยหัวเว่ยก็แต่งได้ครับ แต่แอปเนี่ยมันจะต้องใช้ App Gallery หรือต้องหาโหลดแหล่งเองอะนะ แต่ที่บอก 2 ตัวเนี้ยมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ สุดขั้วเลย ถ้าเกิดว่าเราซื้อ iPad มาทำเอกสารเนี่ย เราก็ลองมองดูตัว MatePad ได้ คือผมจะบอกยังไง ถ้าเกิดว่าเราซื้อ iPad ราคาขนาดเนี้ย มันเหมือนเราใช้ประสิทธิภาพมันไม่สุดเหมือนมันมีความก้ำกึ่งอยู่ ทีนี้มาดู Huawei Note บวก Stylus ของเขานะครับ การใช้งานโน้ตเนี่ย feel การเขียนเนี่ยเหมือนจดโน้ตจริงๆนะครับ แล้วก็จดลบด้วยปากกาง่ายๆ แตะ 2 ครั้งเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนยางลบหรือเมนูล่าสุดได้นะครับเหมือนกันของ iPad เนี่ย แล้วก็มี AI Handwriting Enhancer ช่วยแก้ไขคำได้นะครับ ช่วยแต่งประโยคได้ไม่เกิน 200 การแชทอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้หมดนะครับ ก็คือมันจะมีพวก Copilot มาช่วยนะครับ แล้วก็มีการค้นหาจากลายมือได้เลย ซึ่ง iPad มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ feeling การเขียนเนี่ยในปีนี้ผมยกให้เลยนะ ไวเหมือนกันเลยคือไวมากๆเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกับปีที่ผ่านมาคือหัวเว่ยเนี่ยพัฒนาปากกามาโหดแล้ว แต่ตัวพวกปรับฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ย iPad เนี่ยเขาจะได้เปรียบมากกว่า ส่วนแอปพลิเคชันที่ใช้เนี่ยหัวเว่ยเนี่ยมันไม่ต้อง Subscribe เลย ถ้าเป็น iPad เนี่ยมันจะต้อง Subscribe ใช่ไหมพวก Procreate อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่ง Good Note อย่างเงี้ยตัวของหัวเว่ยเนี่ยตั้งแต่ WPS Office แล้ว ถ้าเกิดว่าเราใช้ Windows เราก็ต้อง Subscribe ใช่ไหมตัว 365 ปีหนึ่งก็หลักพันอ่ะถ้ารวมโปรแกรมอื่นไปด้วย อย่างเนี้ยเขาก็จะให้ GoPaint มานะครับ GoPaint เนี่ยก็สามารถที่จะใช้วาดนะครับ มีแปรงสามารถคิดค้นแปรงเองได้นะครับ แปรงเนี่ยเป็นร้อยๆ แบบเลย สามารถทำ layer ทำแอนิเมชันได้เหมือนกับ Procreate นะครับ แต่ Procreate เนี่ยเขาจะได้เปรียบตรงอะไรรู้ป่ะ ร้านค้าของเขา พวก Community มันจะเยอะกว่าอย่างที่บอกว่าคือคนมันใช้เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปซีเรียสจุดนั้นว่าเราไปซื้อของเพิ่มที่ร้านค้า หรืออะไรก็ตามแต่ แล้วคุณก็ไม่ได้อยาก Subscribe แต่ว่าอยากได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันพอๆกันเนี่ยตัว GoPen เนี่ยมันสามารถทำให้ได้ มันวาดรูปได้ แล้วการเอียงองศาปากกามันใกล้ๆกันเลยนะครับ GoPen เนี่ยฟรีเลยมีฟังก์ชันขั้นสูงหลายอย่างนะครับอย่างเช่นแปรงทาสีน้ำมัน3มิติเนี่ยในขณะ Procreate เนี่ยต้องซื้อนะแต่ที่บอก community มันเยอะการวาดภาพเนี่ยทำได้ดีมากทั้งคู่แทบไม่ต่างกับ iPad เลย ปีนี้คือแทบไม่ต่างจริงๆ แล้วก็ feeling การวาดเนี่ยดีไม่ต้องไปหาฟิล์มที่มันเป็น feeling ที่มันเป็นกระดาษอย่างเงี้ยคือมันให้ feeling วาดกระดาษจริงๆนะครับแล้วก็การตั้งค่าปากกาเนี่ยตั้งได้แบบละเอียดดีนะครับทั้งแรงกดความเสถียรของปากกาคือจะตั้งเส้นเป็นเส้นรัดก็ได้ หรือจะเส้นที่มันเป็นแบบยิกยิกยือได้หมดนะครับเราอยากวาดหน้ากลมๆเราก็ไปตั้งความเสถียรมันก็จะตั้งวาดมันกลมๆให้กำหนดได้หมดเลยนะครับคืออันเนี้ยผมจะต้องอวยของหัวเว่ยมากหน่อยเพราะว่ามันฟรีนะครับแล้วก็ครบชุดมันได้มาหมดเลย แล้วตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันทำได้แทบจะเท่า Procreate แต่ Procreate มันก็ทำมาก่อน แล้วมันก็จะมีร้านค้าของมันที่ทำได้ดีกว่านะครับประมาณนี้ผมอยากให้คนที่แบบลองทั้ง 2 ตัวนี้วาดรูปมาแชร์กันนะ เยอะๆมันจะรู้ว่าเป็นยังไงนะการเล่นแอปพลิเคชันครับผมจะเริ่มจาก Huawei นะครับ Huawei เนี่ยสามารถโหลดแอปทุกอย่างนะครับแอป Google เนี่ยเราก็ใช้ได้นะครับ Google Map หรือแม้กระทั่งเราจะโหลดพวก TikTok มามัน sync เข้าอัตโนมัติได้หมดนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ยคุณจะต้องโหลดจาก Huawei App Gallery ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่ Apple หรือระบบปฏิบัติการ iOS มันจะได้ดีกว่า เพราะว่ามันโหลดจาก store มันได้นะครับแล้วมันก็จะมีแอปครบถ้วน แต่ของ Huawei เนี่ยมันก็จะขาดแอปพวกเกมพวกเนี้ยคุณจะต้องไปหาแหล่งโหลดนะครับหรือแอปเฉพาะแต่แอปโดยทั่วไปที่เราใช้มันมีให้โหลดใน App Gallery อยู่แล้วแต่บางแอปอย่างเกมเนี่ยเราต้องไปหาโหลด เราต้องไปหาอัพออกมันจะเสียเปรียบอ่ะเรื่องการดาวน์โหลดแอป เรื่องการอัปเดตแอปเนี่ยผมให้ iPad ได้เปรียบไป ผมเอาง่ายๆนะ ผมทำให้ดูสดๆอ่ะ Facebook เนี่ยของ Apple เนี่ยจะทำ layer มาดีมากนะครับ แต่ของ MatePad ครับ คุณสามารถเลื่อนตรงนี้ได้ เวลาคุณเล่นจอใหญ่แบบมือเดียว คุณก็จับมือเดียวแล้วคุณก็เลื่อนข้างๆได้ครับ ใช้ได้ทุกแอปนะครับ คิดมาโคตรดีอันนี้ของอันนี้ เราเลื่อนข้างๆไม่ได้ไหมเราต้องไปเลื่อนข้างในหน้าเอา หลายคนบอกก็ไม่เห็นจะเป็นไร จริง ๆ มันอยู่ที่ความสะดวกเลย ผมเล่นในชีวิตประจำวันมาเนี่ย ผมชอบของหัวเว่ยมากกว่า ในปีนี้นะ ถ้าในปีก่อนเนี่ยผมว่าสู้ไม่ได้ แต่ปีนี้นะครับ เอาง่ายๆ เอาแค่นี้ก็พอ การใช้แอปแบบ Extend นี่ เราเข้า Lazada ใช่ไหมของ Apple เนี่ย Lazada มันเป็นแนวตั้ง นี่แหละสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำไมผมอวยหัวเว่ยไปเมื่อต้นปีว่า เอ้ย มันทำแอปพลิเคชันมาแบบแบรนด์เดียวเลยที่มันทำ Extended ได้เยอะที่สุดหัวเว่ยเนี่ยแทบจะทุกแอปเลยอ่ะเรากดหัวชาร์จเนี่ยมันก็จะขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้เราก็ดูแคตตาล็อกไป ด้านนี้เราก็ดู เฮ้ย มันลดเท่าไหร่ มันมีคนมารีวิวยังไง ด้านนี้เราก็ดูแคตตาล็อกไป แต่เนี้ยมันเป็นแนวตั้งเราก็ต้องมาเล่นแนวตั้งถูกไหมมันต้องสับไปสับมา อ่ะ อย่าง Shopee เนี่ยของหัวเว่ยเนี่ยมันจะเป็น Extend มาเลย เรากดกาน้ำมันจะขึ้นมาเป็นใหญ่ๆอย่างนี้เราก็เลื่อนกาน้ำได้ว่าเฮ้ยเราไปอ่านรีวิวเป็นอะไร และอันนี้เราก็เลื่อนดูกาน้ำอันอื่นได้ อันนี้เราก็ดูรายละเอียดของกาน้ำอันนี้ไป เนี่ยเขาเรียกว่าแอป Extend ใช้ได้หมดเลยนะครับที่โหลดจาก App Gallery พวกอ่ะ Booking อย่างเงี้ยเราเข้าไปเราหา Booking อ่ะเราจะไปเที่ยวประเทศนี้ เห็นไหมมันก็จะขึ้น Extend มาข้างๆ คือมันดูได้ทั้ง 2 อัน ในเมนูย่อยอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นแท็บเล็ตโดยทั่วไปนะ ไม่ใช่แค่ของ iPad นะ แบรนด์ Android แบรนด์อื่นก็ตามแต่ คือจะต้องมาเล่นทีละหน้าใช่ไหม มากดทีละหน้าแล้วก็เข้าไปแล้วก็เวลาเราจะไปดูเมนูก่อนหน้าเราก็ต้องกด back ออก แต่นี่ไม่ต้องครับ เราก็กดไปเลย เนี่ยคือแอป Extend ครับ แล้ว Huawei เนี่ยใช้ multitask ได้ 3 หน้าจอด้วยนะครับ เหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะครับ สามารถเลื่อนได้ คือมันทำมาโหดจริงปีนี้ผมยอมจริง แม้กระทั่งแท็บที่เป็น Android เองอะถ้าเป็นเรื่องของการเล่นแอปไม่รวมกับการโหลดแอปนะ การโหลดแอป Huawei อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าการเล่นแอปที่มันเป็น Extend หรือแบ่ง 2 หน้าจอเงี้ย Huawei ทำดีมาก และแอปอย่างเงี้ยคุณปรับสัดส่วนได้ว่าคุณจะแบบไหน คุณจะแบบเต็มจอก็ได้นะ Facebook เขาเต็มจอก็ได้แบบ4:3 ก็ได้แบบ 16:9 ก็ได้เล็กลง แต่ของ iPad เนี่ยมันจะตายตัวมันเป็นแบบเป็นอย่างนี้เลยเป็นตายตัวอย่างนี้ บางแอปมันก็ต้องมาหันเล่นจอนี้ หรือแม้กระทั่งการแบ่งหน้าจอเนี่ย iPad เนี่ยมันก็เล่นแบ่งหน้าจอได้นะครับนี่ใช่ไหมสองหน้าจอก็แตะ แล้วก็มีหน้าจอเล็กๆ แบ่งอันหนึ่งอย่างนี้อ่ะเป็น 3 หน้าจอ ของ Huawei ก็ผมเมมไว้เลยนะครับแล้วผมก็กดขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็กดข้างๆมา นี่แบบนี้ แล้วก็สามารถปรับสัดส่วนได้ เห็นไหมเนี่ยปรับสัดส่วนแบบไหนก็ได้ ยืดแบบไหนก็ได้ อันนี้คือ Harmony OS 4.3 เขาอัพมาเป็นอย่างนี้เลย คือคุณจะปรับเกมเป็นแบบยาวๆก็ได้ แล้วมันดีกว่า Harmony OS เวอร์ชันก่อนตรงที่อะไรรู้ว่ามันเพิ่มแอปได้เยอะกว่าเดิม อันก่อนเนี่ยมันจะจำกัดเพิ่มแอปนี้ได้แอปนี้ไม่ได้ อันเนี้ยเขาพยายามแบบไป co มานะครับว่าเอ้ยแอปเพิ่มได้เปิดเป็น pop-up ได้นะครับ ส่วน iPad เนี่ยก็ได้ประมาณเนี้ยตามที่เล่นนะครับ มันจะเหมาะสำหรับการเล่นทีละแอปมากกว่า iPad อ่ะมันจะเหมาะกับการ run ประสิทธิภาพเต็มที่เป็นแอปไปเลย อย่างตัดต่อ run ไปเลยอันเดียวอย่างเงี้ยนะฮะ เข้ากับ Ecosystem อะไรอย่างเงี้ย iPad มันจะเก่งแบบนี้ แต่เนี่ยคือเปิดหลายหน้าจอได้ใช้งาน multitask อะไรพวกเนี้ยมันจะเก่งดูหนังไปด้วยเล่นเกมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นแอปสำหรับการเล่นเกมเนี่ยผมให้ iPad ดีกว่าเลยนะครับ ทั้งการโหลดเกมทั้งกราฟิกที่ปรับได้สูงนะครับ ความลื่นไหลต่างๆเนี่ย iPad กินเลย แต่ว่ามาคุยถึงเรื่องการทำงานการเล่นแอปของมันไง อันนี้ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันจัดการความร้อนได้ดีตัวหัวเว่ยเพราะว่ามันไม่ยอมปล่อย CPU run แรงเลยนะครับ ผมลองเล่นดูเนี่ยจัดการความร้อนได้ดี แต่ว่าปรับได้ไม่เยอะ ROV ได้ 45 อย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกผมบอกทุกคลิปที่ผมรีวิวไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตาม ผมบอกว่าแท็บเล็ตมันไม่ได้เหมาะกับการเอามาเล่นเกม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากเล่นเกมหนักๆอ่ะโอเค iPad มันทำให้ได้ ข้อสุดท้ายคือการใช้แบตเตอรี่ iPad ก็อึดมาก ๆ ในการใช้งานทั่วไป แต่ MatePad อ่ะมันจะอึดกว่า MatePad อ่ะมันให้แบตมา 1,100 มิลลิแอมเลย ซึ่งแบตใหญ่มาก แล้วก็ของ Huawei เนี่ยชาร์จอยู่ที่ 66 วัตต์ ส่วน iPad เนี่ยให้แบตมาน้อยกว่านะครับ แล้วก็ชาร์จที่ 33 วัตต์นะครับ Huawei เนี่ยจะชาร์จเร็วกว่านะครับ แบตอึดกว่า การใช้งานเนี่ย Huawei จะอึดกว่านะครับ อย่างเช่นดู YouTube Netflix อย่างเงี้ยอยู่ได้แบบ 12-13 ชั่วโมงเลยนะครับ iPad ประมาณ 10-11 ชั่วโมงนะครับ ต่างกันประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ใช้แอปวาดภาพนะครับ ถ้าเป็น iPad ได้ใช้ Procreate เนี่ยอยู่ได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ MatePad เนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 8-9 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าวิดีโอคอลเนี่ย iPad เนี่ยอยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ MatePad อยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมง ถ้าเอกสารเนี่ย iPad อยู่ประมาณ 12-13 ชั่วโมงนะครับ MatePad เนี่ย 14-16 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นวิดีโอ playback ตามที่เขาเคลมเนี่ย MatePad อยู่ได้ประมาณ 16-17 ชั่วโมงนี่จากการทดลองจากเว็บไซต์ต่างๆแล้วนะ iPad อยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงประมาณนี้ ก็สรุปครับ อันนี้คือยังไม่ได้พูดถึงทุกอย่าง ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรใช้งานตรงไหนนะครับ มาแชร์กันได้นะครับ ถ้าใครที่ต้องการความคุ้มค่านะ อันนี้ผมอวยเลย MatePad เนี่ยทำมาราคาประมาณสัก26,000 27,000ยังไม่ได้ใส่โค้ดอะไรต่างๆนะครับเอามีปากกามาให้นะครับ ซึ่งเป็นคุณภาพเดียวกันกับ Apple Pencil เลยราคา 4,000 กว่าบาทเนี่ยแต่ว่าก็จะมีฟังก์ชันที่น้อยกว่าอย่างที่บอกไป แล้วก็มีคีย์บอร์ดอะไรแถมมาเป็นแบบของดีมาเลยนะครับ จอ PaperMatte อย่างเงี้ยใช้ดีนะครับ แต่อย่างที่บอกอ่ะมันจะมีฟีเจอร์เล็กยิบยิบย่อยๆอ่ะที่จะแตกต่างกัน Apple Pencil จะได้เปรียบเรื่อง community เขาใหญ่นะครับแล้วก็ของมันทำมาก่อนอะถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เล่นโซเชียลมีเดียนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูอ่ะเล่นแอปพลิเคชันมันทำได้ดีมากแอป Extended ต่างๆ ที่ใช้ 2 หน้าจอ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เน้นเกม เน้นไปทำงาน เน้นพกพา เพราะมันเบามาก น้ำหนักรวมกันไม่ถึงโลนะสำหรับ MatePad เนี่ย 932 กรัมนะ แล้วก็แบตอืดๆ ถ้าไม่ได้เล่นเกม ใช้แอปตามที่เราบอกไปนะครับ แล้วก็ใช้ WPS เต็มสูบเนี่ย ผมให้ 10 เต็ม 10 เลย เพราะว่ามันใช้ไม่ต่างจากการที่จะใช้โน้ตบุ๊ก PC ต่างๆ เลยนะครับ หน้าจอสว่างมาก จอใหญ่เป็น PaperMatte ด้วยนะครับ เทคโนโลยีสูงสุดเลย Delta E พวกนี้คือจอตรงติดมาเลยทุกอย่างไม่ต้อง Subscribe ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างเช่น WPS Office เนี่ย ถ้าเราไปซื้อ Microsoft 365 หรือจ่ายค่า Subscribe อ่ะปีหนึ่งมันก็หลายตังค์นะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่าคุณใช้ในสายวาดภาพด้วยนะครับ ลองใช้ GoPaint ดู ลองไปเล่นที่ช็อปก็ได้ลองใช้ GoPaint ดู เพราะมันฟรีหมดเลยนะครับ พวกบัตรต่างๆ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ของ Procreate หรือ iPad เนี่ย บางโปรแกรมหรือบางอย่างมันก็ต้องซื้อเพิ่ม มันก็จะหนักไปหน้า ถ้าจะเน้น budget ความคุ้มค่าใช้งานอย่างที่ผมบอกแค่นี้มัลติมีเดีย WPS อะไรพวกเนี้ยเลือก MatePad ได้เลย แต่ถ้าคุณต้องการใช้พวก production นะครับ ตัดต่อเครื่องแรงๆเนี่ยโอ้นี่คือ M4 นะครับ แรงโคตรๆจะไปเล่นเกมจะไป run กราฟิกอะไรคือเอาอยู่หมดนะ ถ้าไปแบบสายออกแบบคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยมันจะเหมาะกับงานพวกนี้มากกว่านะครับ iPad แต่ว่าถ้าจะให้เหนือกว่านี้ก็ต้องไป Mac อะตัดต่ออะไรพวกนี้มันจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ iPad เนี่ยจอเขาก็จะดีกว่าในเรื่องของ HDR พวกนี้นะครับ Dolby Vision แล้วก็เรื่องของปากกา Feeling การ touch เล็กๆ น้อยๆอย่างเงี้ย แต่โดยรวมอ่ะมันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ คุณลองไปเล่นดูมันจะไม่ค่อยต่างกัน อันนี้มันเป็น feeling ส่วนตัวผมที่ผมชอบนะฮะ แล้วก็แอปพลิเคชันแหล่งดาวน์โหลดมันก็จะโหลดได้ง่ายกว่า อย่างที่บอกถ้าเป็นแอปแปลกๆ เกมแบบแปลกๆเงี้ย iPad มันก็มีครบ แต่ถ้าแบบแอปทั่วไปมันมีเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวนี้ Huawei เขาเอามามันใช้ได้เหมือนกัน อัปเดตยาวนานกว่าแน่นอนนะครับ ก็มีดีมีเสียต่างกัน แต่อย่างที่บอกอะตัวหัวเว่ยมันทำมาคุ้มมากคือเนี่ยประมาณ 25,000 26,000 ได้ครบเซ็ต ถ้า iPad เนี่ยผมรวมราคามาให้แล้ว รวมกับตัวคีย์บอร์ดรวมปากกาแล้วเนี่ยยังไม่ได้รวม Subscribe แอปพลิเคชันอื่นๆนะ มันรองรับอะไรหลายอย่างนะครับในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้แค่นี้อย่างที่บอก huawei MatePad มันทำมาดีจริงๆในปีนี้นะครับลองไปใช้ดูเลือก budget เลือกความคุ้มค่าเอาไปเลย แต่ถ้าเกิดว่างานหลายสายหน่อยนะครับ iPad ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นจำกัดแค่นั้นจริงๆนะครับเลือกเอาตามที่คุณชอบนะครับอันนี้ผมอาจจะแบบอวย MatePad มากหน่อย เพราะว่าในราคาที่มันประหยัดกว่าเยอะนะครับก็เลือกตาม budget เลือกตามการใช้งานของท่านนะครับว่าชอบตัวไหนส่วนนี้ผมและ MatePad Pro 12.2 แล้วก็ iPad Pro M4 11 นิ้วต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ